สวัสดีครับพบกับ Channel ToyTrick นะครับคลิปนี้นะฮะมีตัว Optimus นะครับ เป็นตัวงานถูกนะครับตัวนี้เขียนว่า Robot Force นะครับ ใครเคยดูพี่รีวิว Optimus นะครับงานแรกๆเลยจากการที่กลับมารีวิวอ่ะมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับมันจะเป็นลักษณะเดียวกันแต่ว่าตัวนั้นจะเป็นตัวใหญ่ของ weijiang นะครับตัวนี้จะเป็นตัวเล็กลงมาหน่อยนะครับราคาถูกกว่านะครับอันนี้เขาขายกัน แบงค์500นะครับจ่ายไปมีทอนนะฮะตัวนี้นะครับเป็นลักษณะเป็นโมเดลกันเลยนะครับ เดี๋ยวลองเปิดกล่องดูนะฮะน้องๆอยากให้หาของไอ้ Transformer ถูกๆมารีวิวบ้างนะครับก็ตัวนี้แหละถูกดีนะครับไม่ถึง500แน่นอน 100% นะครับแต่ว่าราคาอะไรไปสืบกันเอาเองนะครับหาซื้อได้ไม่ยากนะครับ นี่เปิดมาเป็นแบบนี้นะครับในกล่องไม่มีอะไรนะครับคู่มือ มีคู่มือมาเล่มหนึ่งนะฮะคู่มือเป็นแบบนี้ คู่มือเป็นสีซะด้วยนะครับแต่คู่มือเนี่ยเป็นคู่มือเขียนว่า weijiang นะครับตัวนี้น่าจะเป็นของ weijiang มั้งนะครับไม่งั้นคงไม่กล้าใช้นี่คือตัวนี้แหละที่พี่บอกนะครับตัวนี้เลยนะครับพี่เคยมีนะครับแต่ขายต่อไปแล้วนะฮะ <laughs> อันนี้คือวิธีแปลงร่างนะครับมีทั้ง ภาษาอังกฤษภาษา จีนนะครับแต่ว่าจะเห็นไหมเนี่ย อ่ะอันนี้น่าจะเห็นละนะครับคู่มือก็เป็นแบบนี้ นะฮะ มันคือตัวเดียวกันแหละกับที่เป็นคู่มือเนี่ยแต่ว่านี่เขาทำเป็นตัวเล็กมานะครับ น่าจะเป็นตัวที่ทำให้ราคาประหยัดแบบราคาแบบเด็กๆซื้อเล่นได้อะไรอย่างเงี้ย นะฮะคู่มือเป็นแบบนี้ นะครับคู่มือคือตัวนั้นเลยนะฮะแล้วกล่องเปิดกล่องมาก็เป็นประมาณนี้เลยนะขอปรับแสงนิดนึงก็จะเป็นอยู่ในแพ็คนะครับอุปกรณ์ที่มีมาให้ก็ จะมีเป็นดาบคู่นะครับเป็นสีดำนะฮะแล้วก็จะเป็น จับดูมีส่วนของเหล็กด้วยนะครับจับดูเนี่ยมีส่วนของเหล็ก นะฮะแล้วก็จะมีหน้ามาให้เปลี่ยนนะครับมีดาบคู่นะครับเดี๋ยวลองแกะออกมาก่อน นี่ก็จะเป็นแบบนี้มีชิ้นเหล็กนะครับจุดขยับ ไม่มีเฟืองนะครับไม่มีเฟืองเลย นะเดี๋ยวกันนะ ดูซิหน้านี้เป็นหน้าอะไรให้มา อ๋อเป็นหน้าแบบปิดปาก นะครับปิดปากมาของออพติมัสนะครับ หน้าที่เขาติดมาจะเป็นหน้าแบบเปิดปาก นะฮะหน้า เป็นแบบนี้ นะครับ นี่ หน้าที่แถมมาอีกอันหนึ่งสำหรับเปลี่ยนได้เนี่ยต้องถอดน็อตเปลี่ยนนะครับจะเป็นหน้าที่ปิดปากมานะฮะ มีสองหน้าให้เปลี่ยนก็คือขันน็อตออกไปนะครับและข้างหลังนี่ก็จะเป็นชิ้นส่วน part ที่มันเป็นหลังคารถนะครับที่แบบพอแปลงร่างแล้วมันต้องเป็นส่วนผสมที่มันสำหรับใช้แปลงร่างนะครับถ้าเกิดบางคนไม่ชอบเนี่ยผมเห็นแล้วเขาไปถอดตรงนี้ออกนะครับเห็นคนไปโมแล้วตัวเนี้ย แต่ว่าถ้าเกิดถอดออกมันก็จะแปลงร่างเป็นรถไม่สมบูรณ์นะครับจะแปลกๆหน่อย นะฮะ มันจะต่างจากตรงไอตัวที่เป็นตัวใหญ่นะครับของ weijiang นะครับ มันจะตัวนั้นจะเป็นเฟืองนะครับ เป็นเฟืองทั้งตัวจุดขยับนะครับ ข้อต่ออะไรนี้เป็นเฟืองหมด แต่นี่เป็นแบบธรรมดานะครับ ธรรมดามันคือลื่นๆเลยนะครับ ก็เล่นไปสักพักก็จะมีโอกาสหลวมนะฮะ แต่ว่ามันก็ดีอย่างนะครับ ถ้าเกิดเป็นเฟืองเนี่ย เวลาเราขยับแต่ละทีเนี่ย มันก็จะแก๊ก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 แล้วมันก็จะจัดท่าอะไรประมาณนี้ไม่ได้ แบบมันจะจัดท่าอย่างนี้ยากกว่า เพราะว่ามันจะเป็นเฟืองใช่ไหมจัดมันก็แก๊ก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 อะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะไอ้ข้อต่อที่เป็นเฟืองมันก็ดีอย่างหนึ่งตรงมันหลวมยากนะครับ แต่ว่าเฟืองอ่ะถ้าเกิดใครเคยแกะดูเฟืองข้างในเนี่ย มันก็จะเป็นตัวขัดกันเป็นเฟืองเฟืองอยู่ ถ้าตัวขัดมันแตกมันหักอะไรเงี้ย ก็คือจะรูดเลยก็จะพังนะครับ มันก็ได้อย่างเสียอย่าง นะฮะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันก็ จุดขยับมันก็แน่นดีนะ หมายถึงแบบมันคงไม่หลวมง่ายนะครับณตอนนี้นะครับ ตัวนี้น่าเอาไปทำสีนะ สีเขาไม่ได้ทำมาแบบ เงาเงาอะคือมันน่าถอดทำสีมากเลย ถ้าเกิดมันแยกชิ้นได้อะเหมาะที่จะไปทำสีเลยนะครับตัวเนี้ย เดี๋ยวขอดูเฟืองดูได้ดูข้อต่อเนี่ยมันเป็นน็อต นะครับ ถ้าเป็นน็อตมาอย่างเงี้ยถอดไปทำสีง่ายเลยนะครับทำสีเล่นง่ายเลย นะเป็นน็อตหมดเลยยังไม่เจอ ดีนะเป็นน็อตซะส่วนใหญ่เลยครับ มันจะไม่มีอ๋อมีเป็นแกนเป็นเดือยบ้างนะครับ เป็นแกนเหล็กบ้าง แต่ว่ามันก็ ไม่เยอะนะครับ ส่วนใหญ่ที่ประกอบกันเนี่ยจะเป็นน็อตมีเดือยเหล็กบ้างเล็กๆน้อยๆ ตรงเท้าเหมือนจะเป็นชิ้นเหล็กนะครับ เป็น part เหล็ก แล้วก็ตรงช่วงหน้าอกช่วงนี้ นะฮะ สวยดีครับสมราคานะครับ งานถือว่าโอเคเลยนะ ผ่านเลย นะครับ ราคาไม่ถึง500เนี่ย ซื้อให้เด็กๆเล่นกันได้สบายนะครับตัวนี้ แต่สีเขาจะลงมาแบบเป็นพลาสติกนิดๆไม่นิดอ่ะเป็นพลาสติกเลยนะครับ จุดขยับเพียบนะฮะจัดท่าได้แบบโอ้เยอะแยะมากมาย ครับเนี่ยอย่างนี้นะฮะ เล่นสนุกครับตัวนี้เล่นสนุกเลย ถ้าเกิดซื้อให้น้องๆเล่นเนาะนะครับ เดี๋ยวลองแปลงร่างดูดิว่าแปลงร่างเป็นรถมันจะสวยไหมนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวก่อนจะแปลงร่างนะครับ ขอลองเปลี่ยนหน้าดูก่อนผมไม่ค่อยชอบหน้าเปิดปากของออ t ติมัสเลยแต่ไหนแต่ไรแล้วมันแปลกๆอ่ะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนหน้าใส่หน้านี้ดูเผื่อจะสวย ก็ดูดีดูดีกว่า หน้าเปิดปากนะครับขั้นตอนแปลงร่างนะครับ ก็ถอด ดาบออกมาก่อนนะฮะ นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็ดันส่วนนี้นะครับ ดันตรงนี้ขึ้นนะครับ ดันอย่างนี้ นะครับ ดันขึ้นมานะครับ นะฮะดันขึ้นมาแล้วก็ประกบตรงนี้เข้าไปนะครับ นี่แบบนี้นะครับให้มันได้อย่างนี้ก่อนนะครับ จะเป็นทรงประมาณนี้ ครับจากนั้นก็นะครับ ดันตรงนี้ออกมานะครับตรงข้างนี้นะครับมันจะมีตัวล็อกอยู่นะครับดันออกมาแบบนี้ปึ๊ดนะครับดันออกมา นี้นะครับแล้วก็ประกบเข้าไปด้วยกัน แบบนี้ นี่ประกบเข้าไปแบบนี้นะฮะ ครับแล้วก็ดึงลงมาอย่างนี้นะครับ นะครับตอนนี้ให้ได้ทรงนี้ก่อนนะครับประมาณนี้ก่อน นะครับพอได้ทรงนี้แล้วเนี่ยนะครับมันจะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะฮะประกบเข้าไปนะครับประกบเข้าไป นี่นะครับ แล้วก็ดันมือนะครับดันมือขึ้นไป นี้นี้ นะฮะแล้วก็ผลักขึ้นมาอย่างนี้ นะครับให้มันได้ทรงนี้ก่อนนะฮะนะครับจะเป็นทรงนี้นะครับตรงนี้จะมีแกนเป็นเดือยนะครับประกบเข้าไปให้มันติดกันนะฮะชิดกันอย่างนี้ นะครับนี่ นะฮะแล้วก็เอาตรงนี้นะครับดึงขึ้นมาข้างบน นี่นะครับมันจะเป็นคอนโซลหน้ารถไม่ใช่เป็นฝากระโปรงรถด้านบนส่วนหน้านะฮะนี่ นี่นะครับจะได้ทรงนี้แล้วนะฮะพอได้ทรงนี้แล้วนะฮะนะครับดึงข้างหลังนี้ออกมานะครับข้างหลังจะพับอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ครับดึงออกมาอย่างนี้แล้วก็ นะ นี่อย่างนี้นะครับ เป็นส่วนกระจังรถนะฮะนี่ นะครับ แล้วก็ประกบเข้าไป นะฮะได้อย่างนี้นะครับเริ่มเป็นเห็นรูปเป็นรูปเป็นร่างรถแล้วเห็นไหม พอได้แบบนี้นะครับ ส่วนหน้าประกบกันเรียบร้อยแล้วนะฮะพอได้แบบนี้ นะครับด้านหลังนะครับเปิดขึ้นมานิดนึงนะฮะแล้วข้างหลังเนี่ยดึงมาแบบนี้นะครับดึงจากข้างหลังมาแบบนี้ นี่นะครับได้ทรงนี้นะครับด้านนี้ก็ดึงมาอีก นี่นะครับ ได้ทรงนี้แล้วพอได้ทรงนี้แล้วตรงนี้ครับตรงนี้มีส่วนที่เราต้องผลักเข้าไปด้านหลังอีกนะครับเพื่อให้มันเป็น ปิดเปิดเห็นตรงประตูรถด้านคนขับด้านคนขับทางนี้นะฮะนี่ตรงนี้ ตรงนี้อีกนะครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วใช่ไหมในส่วนหัวนะครับดันไปข้างหลังนะครับดันไปข้างหลังเพื่อเก็บหัวนะฮะนี่ มันก็จะได้เป็นส่วนของกระจกรถ ด้านหน้ารถขึ้นมานี่แบบนี้นะครับ พอได้ทรงนี้เสร็จนะครับก็ผลักลงมาแบบนี้ประกบกันเป็นส่วนของหลังคานะครับ นี่นะครับประกบเรียบร้อยนะครับจะเป็นส่วนหน้าของรถที่ค่อนข้างจะดูเป็นรถมากขึ้นแล้วนะครับจะเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างนะครับนี่ประกบกันแบบนี้แหละ นะฮะนกกระแซวปิ้วปิ้วปิ้วนะฮะ นี่แบบนี้ นี่นะครับพอได้อย่างนี้เสร็จนะครับหมุน180องศานะครับนี่หมุนอย่างนี้ นะฮะต้องหมุนนะไม่หมุนมันจะประกอบไม่ได้นะครับแต่ก็เป็นอย่างนี้ พอหมุนเสร็จจะมาทรงนี้แหละนะครับ พอได้ทรงนี้เสร็จนะครับข้างหลังต้องเป็นไอ้ข้างล่างต้องเป็นทรงนี้นะ ฮะแล้วก็ดึง นี่นะครับดึงมาอย่างนี้ปึ๊บ ตรงนี้พับเก็บเข้าไป นะครับ แล้วก็นี้ประกบติดตึ๊ดแล้วก็พับนี่ลงมา นี่ สำเร็จไปด้านหนึ่งแล้วนะครับ เป็นร่างรถที่สวยนะ ชอบนะครับเป็นรถที่สวยเลยอ่ะพอแปลงเป็นรถเนี่ยสวยมากนะครับอาจจะอยู่ด้านล่างรถด้วยนะครับตัวนี้ นะฮะสวยดีพอแปลงเป็นรถเนี่ย แล้วประกอบสนิทมากนะครับประกอบดีมากประกอบแล้วแบบไม่เพเยอะ นะฮะแล้วก็นี่ ครับดึงมาด้านหน้า แบบนี้นะครับประกอบติดดีมากนะครับ แล้วก็นี่ ลงมาแบบนี้ ในส่วนดาบที่ติดที่แถมมาให้นะครับติดตรงนี้นะฮะ นี่แบบนี้ แล้วก็ นี่นะครับแบบนี้ นะครับ สวยเลยแหละนะครับร่างรถเนี่ยนะฮะรถผมชอบมากเลยนะคือเป็นรถที่ดูดีมากนะครับแล้วก็ประกอบสนิทดีมาก คือแปลงร่างเป็นรถง่ายนะครับคือไอตัวไอรอนไฮอ่ะที่หักไปก่อนหน้านี้ยังประกบยังอะไรเข้ายากกว่านี้เยอะนะครับตัวเนี้ยนะครับงานจีน ไอไอรอนไฮตัวนั้นงานจีน QC นะครับแต่ว่าประกอบเป็นรถยากมากนะครับแล้วก็หักไปแล้วแต่ตัวเนี้ยประกอบเป็นรถแบบง่ายมากนะครับแล้วก็สวยมากด้วย นะฮะ Work มากนะครับตัวนี้ถ้าแปลงเป็นรถนะสวยมากเนี่ยแล้วข้างหน้าก็สวยเห็นไหม ร่างรถสวยเลยนะครับเจ๋งดี หลังจากแปลงเป็นรถไปแล้วนะครับก็จะเห็นรอยนะครับเป็นรอยพลาสติกนิดนึงนะครับเป็นเกรดของพลาสติกที่มันไม่ใช่เกรดระดับสูงเท่าไหร่มันจะเป็นรอยแตกเป็นรายงานอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่าราคาเขาไม่ถึง500นะตัวนี้นะครับแล้วประกอบร่างเป็นรถได้สวยมากนะฮะ คือเป็นงานดีเลยนะครับงานที่ใช้ได้เลยคุณภาพดีนะครับใน ราคาระดับเท่านี้นะครับควรจะต้องมีได้เลยนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวแปลงร่างเป็นรถแล้วก็แปลงร่างกลับไปเป็นหุ่นสักนิดนึงนะครับเพราะเดี๋ยวจะต้องสรุปให้รู้กันว่ามันยังไงบ้างนะครับก็ขอละกลับไปเป็นหุ่นก่อนนะฮะแต่ว่าร่างไอตัวนี้ผมอาจจะเก็บไว้อยู่ร่างรถนะเพราะว่าชอบเป็นรถมากกว่าสวยดี นะครับใช้ได้ นะครับก็จะได้ประมาณนี้เรามาสรุปกันนิดนึงนะครับสำหรับตัว Optimus ตัวนี้นะครับ Optimus Prime ตัวนี้ร่างนี้นะครับตัวนี้เนี่ยของงาน weijiang นะครับเคยเขาทำตัวใหญ่ออกมาแล้วนะครับที่เป็นสีเงาๆเลยผมเคยรีวิวไปแล้วก็ลองไปหาดูนะ ในช่องมีนะครับเป็นตัวใหญ่นะครับ มันคือโมเดียวกันนะครับแต่ว่าตัวนี้ถูกทำให้ตัวเล็กลงมาแล้วก็เปลี่ยนวัสดุนะครับให้มัน คุณภาพมันน้อยลงนะครับเพื่อให้มันขายได้ราคาถูกตัวนี้เนี่ยผมสั่งเข้ามาเองราคาตีเป็นเงินไทยมันถูกมากแต่ผมไม่บอกราคานะไปหากันเอาเองแล้วกันในไทยมีร้านขายนะครับลองดูนะครับถูกมากนะครับก็ลองไปหาดูอันนี้เขาทำไว้สำหรับลายเด็กๆให้เด็กๆเล่นนะครับซื้อแล้วแบบโอ้โหให้ถูกไว้แล้วมันดีมากนะครับตัวเนี้ยผมชอบมากกว่าไอตัว weijiang ตัวใหญ่นะครับมันน้ำหนักมันเบานะครับและรายละเอียดก็ดีถึงว่ามันจะทำสีมาไม่ได้แบบเจ๋งเท่าตัวใหญ่ก็เถอะตัวใหญ่ก็จะทำสีเป็นสีเงินมาเลยเหมือนเหล็กๆเลยนะครับแล้วก็สีพวกนี้มันจะเงากว่านี้นะครับแต่ตัวนี้เนี่ย ถึงเป็นสีแบบนี้นะครับแต่เล่นสนุกนะครับราคาถูกพ่อแม่นะครับที่น้องๆแบบอยากได้ Transformer สักตัวหนึ่งผมแนะนำเลยตัวเนี้ยนะครับไปหาซื้อดูเจ๋งนะครับแต่ไม่ต้องมาหาซื้อที่ผมนะผมไม่มีขายนะครับผมสั่งมาพอดีสำหรับเพื่อนผมแล้วก็ตัวผมเองนะครับ ที่ผมแนะนำตัวนี้เดี๋ยวก่อนนะขอวายสักนิดนึง นะครับตัวนี้เนี่ยมันเล่นสนุกคือมันจัดท่าแบบแปลกๆได้คือน้ำหนักเขาน้อยนะครับมันทำให้มันยืนท่าแบบเนี่ยยืนอย่างนี้ได้ นะครับซึ่งงานตัวใหญ่มันจะยืนไม่ค่อยได้ท่าอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวเขาหนักนะครับเนี่ยยืนอย่างนี้ได้แล้วจะจัดท่าแบบ อลังการได้โดยที่มันไม่ล้มอ่ะมันสามารถยืนได้ของมันเองนะฮะอย่างเงี้ยท่าอย่างเงี้ย บางตัวมันล้มนะถ้าเป็นงานตัวใหญ่นะครับแล้วจุดขยับเขาก็ค่อนข้างดีนะฮะเนี่ยทำท่าอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยยืนถีบคู่ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย นะครับ มันดีอ่ะมันยืนจัดท่าจัดทางจัดแปลกๆได้เยอะดีผมชอบนะครับผมเคยบอกทุกคลิปเลยเพราะว่า action figure ที่ดีคือมันต้องยืนเองได้นะครับแล้วยิ่งยืนท่าประหลาดๆได้นี่โคตร work เลยนะฮะก็แนะนำเลยนะตัวนี้คือผมจะตัวไหนไม่ดีผมก็จะไม่แนะนำให้ซื้อนะแต่ตัวเนี้ยงานเนี้ยผมแนะนำเลยนะครับว่ามันดีจริงๆนะครับในการยืนในการจัด action ถ่ายรูปหรือการยืนเล่นการแปลงร่างมันดีทุกอย่างนะครับเสียอย่างเดียวคือตัวเล็กแล้วคุณภาพพลาสติกมันจะไม่เท่าตัวใหญ่นะครับแล้วในส่วนหน้านี้เขาจะเงาไปหน่อยนะครับอันนี้ผมลง panel line ไปแล้วนะครับลง panel line ไปแล้วให้มันหน้ามันเงามันน้อยลงนะครับแต่ดูรายละเอียดอ่ะให้ดูอีกทีนึงก็ได้นะครับในรายละเอียดตามตัวก็ไม่ได้ขี้เหร่นะรายละเอียดถึงมันเป็นงานตัวเล็กแต่รายละเอียดมันชัดนะครับมันคมมากนะครับ ทำสีเพิ่มก็ได้นะครับทำ repaint เพิ่มก็ได้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นอยู่อย่างนี้นะครับไปฝึกทำสีทำอะไรเล่นนะครับแต่ว่าตอนขายต่อก็มีปัญหาหน่อยนะครับบางคนเขาก็อยากได้เดิมๆนะถ้าจะเกิดจะขายต่อคือใครมีความคิดจะขายต่ออย่าไปทำสีนะครับทำสีแล้วต้องเก็บไว้เองนะครับหรือว่าถ้าเกิดใครแบบทำสีสวยๆแล้วแบบคิดว่าเอ้ยเดี๋ยวมีคนซื้อก็แล้วแต่นะครับตัวนี้สูงประมาณ 19-20 เซนได้นะครับโดยประมาณนะครับผมก็เชียร์นะตัวนี้เนี่ยน่าเอามาเล่นน่าจะมีไว้สักตัวหนึ่งคนเล่น Transformer ตัวนี้ผมบอกเลยต้องหาไว้สักตัวหนึ่งนะครับเก็บไว้ที่บ้านนะครับมันดีแน่นอนผมชอบมากแนะนำเลยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ